หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนปัจจุบัน
ค่ะ
รู้หรือไม่
อืม
เรื่องนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยฟังคุณหมอชลน่านศรีแก้วคือนักข่าวเห็นมันต้องไปถามหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันเนี่ยต้องใช้คำว่าหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันผมไม่ไม่กล้าพูดคำว่าหัวหน้าพรรคตัวจริง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันละกันนะครับตามกฎหมายอย่างคุณหมอชลน่านศรีแก้วเนี่ยนะพูดถึงเรื่องนี้เรื่องที่คุณนันทิยาเล่าเล่ามายาวเหยียดละเอียดยิบเนี่ยนะเขาบอกว่า
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ผมเพิ่งทราบจากสื่อมวลชน นะ ว่านายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้มีการไปร้องเอาไปร้องแล้ว
อืม
ร้องเพื่อตรวจสอบเข้าข้อกฎหมายได้หรือไม่นะครับคุณหมอชลน่านยืนยันนะครับว่าใครจะมาเป็นสมาชิกหรือผู้สมัครในนามพรรคต้องมีกระบวนการที่ชัดเจนตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองข้อบังคับของพรรคเพื่อไทยอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือต้องผ่านกระบวนการสรรหาเหมือนกับท่านก็ยกตัวอย่างเหมือนกับผู้สมัครสสกทมเขตเก้าเนี่ยหลักสี่เนี่ยนะพรรคยังไม่ประกาศเลยว่าเป็นใครพรรคมีกระบวนการของพรรคอยู่นะครับเพราะทุกคนรู้หมดว่าสสทำงานในพื้นที่อยู่แล้วแต่ว่ามันมีกระบวนการสรรหาต้องทำให้เรียบร้อยใครจะมากล่าวอ้าง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะมาเป็นสมาชิกพรรคผู้สมัครพรรคหมายเลขนั้นหมายเลขนี้ถ้าไม่ผ่านกระบวนการสรรหากรรมการบริหารพรรคเราไม่รับรู้รับทราบใดๆทั้งสิ้นนักข่าวก็เลยลุกถามเลย มีการอ้างถึงนายเกรียงกันตินันรองหัวหน้าพรรคคุณหมอชลน่านบอกว่าก็แล้วแต่ เขาจะอ้างหรือไม่ก็ไม่มีผลต่อการตัดสินของคณะกรรมการบริหารคณะกรรมการสรรหารวมถึงตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดนะครับแล้วจะ นักข่าวเลยถามต่อนะครับบอกว่า ได้ปิดประตูรับนายวิทูลแล้วใช่ไหมเนี่ยพูดแบบนี้นะคุณหมอชลน่านก็บอกว่าการพิจารณาจะรับนายวิทูลก็ต้องผ่านกระบวนการ คือทั้งหมดเนี่ย คุณหมอชลน่านเนี่ยนะ ท่านก็อันนี้ก็พูดก็เข้าใจนะท่านก็พูดเพื่อความ ปลอดภัยทางกฎหมาย ยกมายกกระบวนการยกพรบพรรคการเมืองยกคณะกรรมการบริหารยกคณะกรรมการสรรหานะโอ้มาคุยกับใครไม่รู้แต่มันต้องผ่านกระบวนการสรรหาผ่านกระบวนการในพื้นที่ขึ้นมานะใครรับปากอะไรไว้ไม่รู้
อื ม อืมอืม อืมอืมอืม
อ่านะ ซึ่งหมอชลน่านก็ต้องพูดแบบนี้ไง
ก็ต้องพูดอย่างนี้แหละค่ะ เพราะกระบวนการมันเป็นแบบนี้
คือจะไปบอกว่าอ๋อ ถ้าท่านโทนี่โอเคผมก็ไม่มีปัญหามันก็ไม่ได้
โอ้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ค่ะ ต้องยุบพรรคทันทีเลยถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยนะคะแต่คุณหมอชลน่านก็ต้องพูดแบบนี้
<laughs> นะ
แต่ว่าในเมื่อคุณวิทูลให้สัมภาษณ์แบบนี้ แล้วมีคลิปด้วย
ครับ
มีคลิปออกมาขนาดนี้เนี่ยนะคะ ก็เมื่อเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาค่ะ เมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ไปยื่นร้องเรื่องนี้ หลังจากที่มีคลิปของคุณวิทูลออกมา
ครับ
การมีคลิปมีเสียงแบบนี้ มันมีความชัดเจนแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะปฏิเสธเป็นอื่นไปไม่ได้
คือฝั่งที่เขาจะสู้นะอ่ะสมมติผมเนี่ยนะผมก็ชอบจินตนาการเขาได้นะเขาเรียกนะวางฉากทัศน์ได้ก่อน
ค่ะ ค่ะ เอ
<laughs> ฝ่ายที่เขาต้องบอกโอ้คุณเกรียงอะไปอ้างเอง
อ
คุณมีคลิป คุยกับ
อ๋อตอนคุยใช่ไหมคะ
คุยกับโทนี่ไหมโทนี่บอกไม่รู้เรื่อง
อ่า
แล้วก็คุณคุณเกรียงกันตินันก็จะบอกว่า ไม่มี
อืม
วิทูลไปเข้าใจเอาเองเออ
อืมอืม
นะ ผมจะไปอันนี้ได้ยังไงล่ะอย่างง้นอย่างนี้ก็เหมือนหมอชลน่านก็จะพูดเรื่องระเบียบพรบพรรคการเมืองโน่นนี่นั่นอะไรไป
ก็แล้วแต่อยู่ที่อยู่ที่ใครจะสู้นะคะแต่ว่าเมื่อมีการไปร้องแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าเข้าเข้าไปสู่ขั้นตอนแหละค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทางคุณเรืองไกรเนี่ยก็มีการไปยื่นเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวันที่ลงเป็นหนังสือลงวันที่
นะ ฮะ
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมส่งให้กับทางกกต.ตรวจสอบต่อไปนะคะว่าอันเนี้ยเข้าข่ายของการที่เป็นการครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระหรือไม่นะคะก็อาจจะเข้าข่ายลักษณะเป็นการฝ่าฝืนพรบว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา
อ่า
ยี่สิบแปด หรือไม่
คือบทสัมภาษณ์ชิ้นนี้คุณอนิยา
ค่ะ
เอ่อ ถ้ามันเป็นระเบิดเนี่ย มีคนโดนสะเก็ดระเบิดจังๆหลายคนรวมถึงคุณวิทูลเองด้วยนะคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้คุณเรืองไกรไปร้องแล้วสังคมก็จะตั้งคำถามมันยิ่งตอกย้ำว่าเอาแหละในทางกฎหมายอาจจะดิ้นได้ว่าผมไม่ได้คุยอะไรผมไม่พูดเอาเองอย่างเงี้ยได้
อืม ค่ะ อืมอืม
แต่ถามว่าคนที่ติดตามข่าวเนี่ยก็จะยิ่งตอกย้ำว่าพรรคการเมืองเนี้ย
ค่ะ
ตัวจริงคือใคร
ค่ะ
คุณหมอชลน่านเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคแต่เพียงในนามหรือไม่นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การเมืองจริงๆเนี่ยเขาคุยกันแบบนี้
ค่ะ
และคุณวิทูลเนี่ยท่านก็บอกเลยนักข่าวยังชมเลยโอ้โหคุณวิทูลนี่ไม่กักเลยนะ
คุณวิทูลยังบอกเลยว่าไม่มีกักยุคนี้ไม่กักมันต้องเปิดเผย
เออ
แต่เปิดเผยขนาดนี้เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ที่ที่บอกว่าจะไปจะไปสู้กันในแง่ที่ว่าคุยกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
แล้ว อืม
อย่าอย่านึกว่าตรวจสอบไม่ได้นะคะตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ที่คุณเกรียงกันตินันโทรศัพท์ไปในวันนั้นเวลานั้นเนี่ย
อืม อ่า
โทรปลายทางไปหาใคร
ครับ
คือถ้าตรวจสอบได้ว่าปลายทางโทรไปหาโทนี่วูดซัมเป็นทางไกลไปดูไบจริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันก็สู้กันลำบากละค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเพื่อไทยนะ
ค่ะ
เราจะไม่ไปคิดแทนว่าคนจะสู้ยังไงไม่ใช่หน้าที่เราแต่ว่า
ค่ะไม่ใช
เราก็จะจินตนาการมันเป็นอย่างนี้แต่ประเด็นคือแบบนี้ไงคุณผู้ชมครับสิ่งที่เราเห็น
่ ค่ะ
เวลานักการเมืองเขาคุยกันเนี่ย คุณวิทูลแสดงให้เห็นชัดเจนเลยผมว่าอันนี้ก็ไม่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร แต่อย่าไปคุยเรื่อง อุดมกงอุดมการณ์อะไร มาพรรคนี้เพราะเห็นด้วยนโยบายตรงกัน คุณพูดชัดเจนเลยว่าเพราะลำดับปาร์ตี้ลิสต์ลำดับปาร์ตี้ลิสต์ที่มีหลักประกันและชัวร์ว่าจะได้เป็นสส คือตัวชี้ขาดการตัดสินใจของนักการเมืองคนหนึ่ง
อืม ใช่ใช่
เพราะผมอยากเป็นสสผมอายุยังยังไปได้อยู่อะไรเงี้ยนะ
ไม่งั้นเขาจะมาลงการเมืองทำไมอะคะ
เออ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การย้ายพรรคการเปลี่ยนพรรคเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวใดๆกับนโยบายหรืออุดมการณ์ทางการเมือง
ค่ะ
เพียงเพราะอยู่ตรงนี้นะเอ่อมันไม่มีอนาคตทางการเมือง
ค่ะ
ก็เลยไปหาที่ใหม่
ค่ะ
นะในแง่ส่วนบุคคลไม่ใช่เรื่องผิด
ค่ะ
แต่ว่าในทางการเมืองในทางเราอยากเห็นบ้านเมืองเราพัฒนาไปดีๆอยากได้การเมืองที่ดีเราก็ต้องพิจารณาโอ้โหนี่เขาคุยกันแบบนี้เหรอแล้วสอง ที่บอกว่าพรรคการเมืองเป็นอิสระกับจากคนนั้นคนนี้เนี่ยมันจริงหรือไม่ นะอันนี้ชัดเจนเลยนะครับแล้วจะมีกรณีแบบนี้มาเยอะเวลานักการเมืองไปดูไบเนี่ยนะ
อืมอืม ค่ะ
คนเขาก็รู้แล้วว่าไปทำอะไรกัน นะเอาละช่วงนี้มี
อืม
World Expo ก็อยากจะไปดู Thailand Pavilion เหรอ อ่าก็อาจจะไปอาจไปไปได้นะคนมีสตางค์ก็อยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ค่ะ
เออแต่ถามว่าเนี่ยอย่างเงี้ยคุณวิทูลก็ชัดเจนเลยผมจะไปดูไบเนี่ยติดต่อให้ผมได้ไหมครับผม
เออ
ก็พบโทนี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
นะ
แล้วก็ช่วงเวลาหลังจากนี้ไปเนี่ย ถ้าคุณเห็นถึงการย้ายบ้านย้ายพรรคของกลุ่มก้อนทางการเมืองต่างๆเนี่ย
ครับ
อันนี้คือเรื่องปกติมากของการเมืองไทย อาจจะมีการย้ายขั้วย้ายข้างในฝั่งที่คุณนึกไม่ถึง
ฮะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่านี่คือการเมืองอะค่ะ
แล้วผมคิดคิดเล่นๆนะคุณรัตยา
ค่ะ
เผลอๆเนี่ยคุณวิทูลอาจจะไม่ได้เข้าเพื่อไทยด้วย
พอออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ออกมาแบบนี้นะเออนะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าออกมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เอาแบบ safe safe นะ
ฮะ
ถ้า save พรรคเพื่อไทยเองเนี่ย เพราะถ้าหากว่าคุณวิทูลได้เข้าไปจริงๆ เอ๊ะ แต่เขาก็อ้างได้ไงว่า ก็กระบวนการผ่านมาหมดแล้ว
อ่า
ผ่านกระบวนการกรรมการบริหารทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย มันก็ทำได้ แต่มันก็คงจะไม่พ้นข้อครหาหรอก
คือแบบนี้ คุณเกรียงกันตินันกับคุณวิทูลเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็น
ค่ะ
สู้กันในสนามเมืองอุบลเป็นขั้วการเมืองในจังหวัดอุบลราชธานีใช่ไหม
อ่าอ่าค่ะ
อ่าแต่ว่าเอาละวันนี้คุณเกรียงเนี่ย ตามคำนิยามของคุณวิทูลบอกว่ากำลังขึ้นหม้อเนี่ย
ขึ้นหม้ออืม
นะ คุณเกรียงอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ
ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วคือตอนแรกก็อยากเอาเอาละไม่ไม่ต้องสู้กันมาเป็นพวกกันก็จบกันไปยึดจังหวัดได้เลยอะไรแบบนี้นะ
อืม อืม
เอ่อทีนี้พอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณวิทูลเองด้านหนึ่งก็ดูเหมือนจะเพลี่ยงพล้ำด้วยเพลี่ยงพล้ำจากการให้สัมภาษณ์ของตนเองเนี่ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่เอาก็ได้
อืม
ไม่เอาก็ได้คุณวิทูลก็จะไม่มีที่ลงนะ
อ
ถูกืไหม
ม ใช่ใช่
ไปลงในที่ที่ ลำดับไม่ดีก็ไม่มีหลักประกันอีกนี่นี่มันก็จะมีความเสี่ยงหลายประการเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ